ครับวันนี้ของบุญส่งจดทูบจะมา รีวิวปืน ค่ายบุญส่งจดทูบนะครับปืนดำน้ำยิงปลานะครับ ตัวนี้มีมาสี่รุ่นครับวันนี้เป็นปืนรุ่นกลางปืนตลาดนะครับเป็นปืนประเภทปืนตลาด ความเรียบเนียนจะน้อยหน่อยครับเพราะว่าทำส่งร้านนะครับไม่ได้ ถ้าลูกค้าสั่งก็จะทำให้เนียน สวยนะครับ ตัวนี้เป็นปืนสเปคความยาวหนึ่งเมตรครับลูกหกมิลเงี่ยงพับ ยางสามเส้นสามารถอัพยางได้ ตามใจชอบครับตัวนี้สเปครองรับยางสิบเก้ามิลได้ถึงสองเส้นอยู่แล้วครับมาตรฐาน ไกเป็นไกกล่องนะครับไกกล่องตัดเลเซอร์ทุกตัวนะครับ ไกกล่องมาตรฐานครับตัดเลเซอร์ทุกตัวนะครับ ไกนิ่มใส่ยางได้เยอะ มีที่เกี่ยวเชือกด้านข้างนะครับปืนจะมี safe ทุกตัวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่ safe ก่อนส่งลูกค้านะครับ วิธีการเก็บเชือก สอดไปทางด้านหน้านะครับ เหมือนกับปืนยิงปลาทั่วๆไปแหละครับ สอดเข้าไปด้านหน้าครับ อย่างนี้แปลว่าเข้าแล้ว ใช้สายครับ คล้องไปที่ตัวเกี่ยวเชือกด้านหน้านะครับ วนกลับมาหนึ่งครั้ง มาเกี่ยวกับตัวเกาะด้านข้าง แล้วก็ไปเกี่ยวกับด้านหน้าแล้ว มาเกาะด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้ก็พร้อมนะครับถ้ามี safe ก็จะ safe ก่อนที่จะขึ้นยางนะครับเดี๋ยวจะสาธิตในขั้นตอนต่อไปนะครับ